ไปเรื่อยๆผมว่าแดนแดนกับแพตตี้เขาก็อาจจะเปลี่ยนความคิดไปได้
คิดว่าคิดว่าน้อง
ใช่
คิดว่าส่วนหนึ่งเป็น
พีน้องทีมีส่วนไหมพี่ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจว่าแบบเห็นแพตตี้มาเล่นกับน้องพีน้องทีแล้วแบบเออมันน่าจะเป็นไปได้นะ
อืมมีส่วนไหม
จริงๆอ่ะเวลาเจอกันอ่ะ แดนอ่ะชอบเล่นกับน้องพีมากเลย
เออออยว่าแดนทรงเขาเล่นกับเด็กเก่งมากเลยนะน้องพีก็คือติดอแดนมากอืมถ้าบอกว่าอแดนมาคือเขาก็จะดีใจ
แดนนะ ใช่แดน ใช่ อืม
แสดงว่าความเป็นพ่อเขาสูงสำหรับพี่แดง
ผมว่าผมว่าสูงนะแล้วแล้วผมคิดว่า
ใช่ เอาว่าเหตุปัจจัยเขาอาจจะพร้อมมันเหมือนแบบว่ามันมันสุดท้ายมันตกผลึกแล้วมันแบบ
อืม
เอ้ย มันมันได้แล้วอะไรเงี้ย ความต้องการมันก็เลยเพิ่มเกิดขึ้น เพราะว่าเหตุปัจจัยต่างๆ มันมันพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเรื่องการท้องพี่ออยให้คำปรึกษาพี่แพตตี้ยังไงบ้างคะการดูแลท้องหรือการแบบ
เห็นการเปลี่ยน
ไม่มีเขายังไม่ได้มาปรึกษาอะไร เพราะเอาคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มนะช่วงเริ่มอาจจะยังคงแพ้ท้องอยู่
อย่าง
แต่ก่อนนั้น
อย่างอย่างอย่างพี่บีมีขู่ไหมครับว่าเตรียมเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อก็จะพยายามแบบว่าเราก็จะเล่าแหละว่าว่าความรู้สึกของเราเป็นไงตอนนี้ลูกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
แดนเขาก็มาเล่าบอกว่า เรื่องร้องไห้อะไรเงี้ยตอนลูกเกิดร้องไห้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็บอกว่าเออผมผมว่าผมผมก็ว่าจะไม่ร้องนะแต่ผมก็ร้องออกมา
เออเออ
ไว้ดูหน้างานอีกทีนึง
ใช่ไปดูหน้างานเขาก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันวันนั้นแดนเขาเล่าเรื่องถึงเรื่องใครนะ
ดูหน้างาน
เป๊ก
เป๊ก
อ่าเขาเล่าถึงเป๊กเป๊กก็บอกว่าเป๊กร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแดนก็แดนก็ถามผมว่าผมร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่า คือจำได้ว่าคนแรกผมไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าพอ
ไม่ได้ร้องไห้เพราะไม่ได้เข้าไปในห้องคลอดด้วย
ใช่ พอเข้าไปในห้องคลอดปุ๊บ feel มันได้เฮ้ยร้องไห้เฉยเลยเออ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
เห็นเห็นการ
รู้สึกว่าแบบ เราก็เลยแบบพูดขู่ไปแหละว่าแบบเออก็เดี๋ยวลองดูหน้างานว่าเป็นไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อแดนยังคะความเป็นพ่อมาหรือยัง หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยน้องเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยครับตั้งแต่นี้ก็จริงๆเราก็จะไปแบบ ออกกำลังกายด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้อง take care แพตตี้อะไรเงี้ยเออเราเราก็จะคอยบอกเขาบอกว่าบางทีพอพอผู้หญิงท้องอ่ะฮอร์โมนเขาเปลี่ยนเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบว่าเหมือนเหมือนต้องการเราเหมือนเป็นช่วงเปราะบางของเขาอะช่วงก่อนที่จะตรวจแล้วก็รู้ว่าแบบท้องหรือไม่ท้องอะไรเงี้ยเราจะเตือนแดนว่าแบบเออก็ต้องใช้เวลาอยู่กับแฟนให้ให้เป็นพิเศษ
อย่างอย่างเขาแบบนิยมแบบว่าทายเพศลูกกันอะไรเงี้ยเขาเขาบอกยังเฉลยยังไม่เฉลย
เขายังไม่ได้เฉลยใช่ไหมอ่า
ใช่ยังยังเรามีแบบ
เรารู้แล้วหรือเปล่า
วาง
ผมไม่รู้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 ผมรู้ ผมไม่รู้ผมรู้เดี๋ยวรอรอเขาดีกว่ารอเขาดีกว่า
เออ แต่แต่เตรียมของขวัญรับหลานจุกๆไหมฮะ
อ่า
เตรียมอยู่แล้ว
จุกไหม เตรียมอยู่แล้วเตรียมอยู่แล้ว ก็น้องคนเดียวในวงการเนาะ จริงๆก็คือนี่ลุ้นอยากเห็น อยากเห็นว่าคลอดออกมาเป็นยังไงคุยกันด้วยว่าแบบแดนอยากให้ลูกหน้าเหมือนใครเหมือนอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวไปฟังเขาดีกว่า
ถามถึงเมื่อกี้เกิดปัญหาคนที่ห้า
เกินไปแล้วคน ที่ห้า
อ๋อ
ยังไงดีพี่ออย
ยังไงดีคะ
คือจริงๆอ่ะ เราก็ยังเก็บเขาไว้ แต่ว่าจะไปรับกลับมาได้เมื่อได้ไหมอ่ะ ถ้าถามตอนนี้นะออยคิดว่ามันไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคือเราก็สี่สิบห้าแล้วปีนี้เนาะคือถ้าเราจะเลี้ยงเขาห้าขวบกับเราห้าสิบอ่ะคือมันไม่ไหว เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเออล่าสุดที่ออยไปพบคุณหมอมาตรวจประจำปีอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาอัลตราซาวด์ให้เขาก็บอกว่าไอ้ตรงรอยผ่ามดลูกเราอ่ะ มันเวลาผ่าเขาผ่าที่เดิมเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นแผลเป็นข้างในมันบาง คือถ้าสมมติว่าเราจะตั้งท้องอีกอ่ะมันก็จะอันตรายว่ามันจะปริหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอเขาจะไม่ได้แนะนำว่าให้มี
แต่ตั้งชื่อไว้แล้ว
ก็น้องเขาอยู่ใน อะไรนะตู้เย็นไงมีเขาก็เลยเรียกว่าเอลซ่า
อ่า น้องเขาแช่แช่แข็งไว้
แช่แข็งอยู่ แต่เราก็เก็บไว้
อุณหภูมิลบเท่าไหร่ไม่รู้
เพราะว่าคือออยเคยไปอ่านบทความต่างประเทศนะมันก็จะมีแบบว่า เออเขาเรียกอะไร เอาน้องสาวตัวเองมามาเป็นลูกอ่ะ คือ คุณแม่เก็บไว้ตั้งแต่แบบว่า
เออ
สาวๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอลูกโตขึ้นมา ลูกก็ไปรับน้องมาอะไรเงี้ยออยคิดว่าเอออีกหน่อยถ้าสมมติกฎหมายบ้านเรามันได้ ลูกฉันอาจจะแบบไปรับน้องมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เราก็เก็บไว้ก่อน
แสดงความตั้งใจคือเก็บไว้ยาว
คงนับยากกันแบบแปลกมากเลยนะอ่า
เออเก็บไว้ยาวๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง ยังเผื่อจะ
ๆคือแบบไม่ไม่มีแล้วหรือว่า
ไม่มีแล้วปิดแล้วหรือว่ายังมีหวังอยู่ไว้อีกดูอีกที
ออยคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วอะค่ะ
ดูหน้าพ่อ
แต่บีมคือหนักแน่นมาก
นี่ดีใจนะ
พี่บีมอยากมีแหละ
ดีใจนะคิดดูว่าลูกสี่คนโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะ
แต่ออยก็จะติดแบบว่าเขาแบบมีชีวิตแล้วเนอะอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ใช่แค่แบบว่าไข่
เออ
นี่เขานี่เขาจะถามตลอดสมมุติว่าไปหาพระอาจารย์
ไง ไปไหว้พระก็จะถาม
ไปไหว้พระเจอเจอพระที่แบบว่าปฏิบัติปฏิบัติหน่อยก็จะถามแล้วถ้าสมมุติว่าเขา